สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เรามาเรียนบทที่ 10 เรื่องการบำรุงรักษาและการบริหารความปลอดภัยของโรงงานกันบ้าง เป็นบทสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะต้องศึกษาวิชาการจัดการการผลิตและการดำเนินงานกัน เรามาดูเนื้อหากันก่อนนะคะ เนื้อหาที่เราต้องศึกษามีด้วยกัน 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือเรื่องของความหมายในการบำรุงรักษา ความสำคัญของการบำรุงรักษา ประเภทของการบำรุงรักษา นโยบายของการบำรุงรักษา การซ่อมบำรุงรักษาทวีผล การวางแผนการบำรุงรักษา ประโยชน์ของการบำรุงรักษา อันนี้คือส่วนแรกนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือ ความหมายของการบริหารความปลอดภัยในโรงงาน ความสำคัญการบริหารความปลอดภัยในโรงงาน สาเหตุของอุบัติเหตุ การวางนโยบายการป้องกันอุบัติเหตุ ข้อควรพิจารณาในการรักษาความปลอดภัย ประโยชน์ของการบริหารความปลอดภัยในโรงงาน เมื่อเราเรียนรู้เนื้อหาทั้งการบำรุงรักษาและความปลอดภัยแล้ว เรามาดูทีละส่วนกันนะคะ ส่วนแรกเราจะมาศึกษาความหมายและความสำคัญของการบำรุงรักษา ความหมายของการบำรุงรักษา หมายถึงการบำรุงรักษาเป็นการใช้ทรัพยากรหรือทรัพย์สินที่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรวัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่มีอยู่ ให้มีความพร้อมในการใช้งาน มีสภาพการใช้งานที่ปลอดภัย ตรวจสอบแก้ไขได้ และซ่อมบำรุงรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ได้อยู่ตลอดเวลา ส่วนความสำคัญของการบำรุงรักษา ความสำคัญของการบำรุงรักษาถือเป็นการซ่อมแซมบำรุงรักษา ควบคุมการผลิตเพื่อเป็นการรักษาสภาพการทำงานให้สามารถดำเนินการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมานะคะมาดูความสำคัญของการบำรุงรักษาต่อนะคะ ด้วยความสำคัญของการบำรุงรักษาเริ่มตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ 1. ยุคแรกก่อนปี พศ 2493 เป็นต้นมา นิยมใช้การซ่อมแซมหลังจากเครื่องจักรเกิดขัดข้องแล้วมีเรียกว่า breakdown maintenance นะคะ ข้อที่ 2 ยุคที่ 2 ระหว่างปี พศ 2493 ถึง พศ 2503 เป็นการนำแนวคิดเกี่ยวกับการรักษาเชิงป้องกัน preventive maintenance นะคะ ยุคที่ 3 ระหว่างปี พศ 2530 ถึง พศ 2513 เป็นการนำแนวคิดการรักษาทวีผล productive maintenance ยุคที่ 4 หลังปี 2513 เป็นการที่มาของการบำรุงรักษาแบบมีส่วนร่วม หรือเรียกว่า Total Productive Management หรือเรียกว่า TPM นะคะ ประเภทของการรักษานั้นประกอบไปด้วย 1. การบำรุงรักษาที่มีโอกาสชำรุดไม่แน่นอน ข้อที่ 2 การรักษาเมื่อขัดข้อง ข้อที่ 3 การรักษาเพื่อป้องกัน ข้อที่ 4 การรักษาเมื่อค่อยๆเสื่อมสภาพ ข้อที่ 5 การรักษาเพื่อแก้ไข ข้อที่ 6 การรักษาเสื่อมสภาพทันใด ข้อที่ 7 การป้องกันการซ่อมบำรุง อันนี้จะเป็นลักษณะของประเภทการบำรุงรักษานะคะ ด้วยกัน 7 ประการ นโยบายของการบำรุงรักษานั้นประกอบไปด้วย ข้อที่ 1 การบำรุงรักษาหากเมื่อเครื่องเสีย เกิดจากอะไร เป็นการดูแลระหว่างปฏิบัติงานแล้วเกิดเหตุเสียกระทันหัน ไม่สามารถที่จะปฏิบัติงานได้ ก็หยุดชะงักในการทำงาน ก็ต้องมีการกำหนดนโยบายตรงนี้เข้ามาควบคุมในการรักษาเมื่อเครื่องเสียกระทันหัน ข้อที่ 2 การบำรุงรักษาแบบป้องกันด้วยการตรวจสอบทุกครั้งและติดตามรอบระยะเวลา เป็นการตรวจสอบระยะเวลาเพื่อลดการสูญเสียอันตรายต่อบุคลากร โดยองค์กรจะต้องกำหนดนโยบายแผนงานในกรมรักษาตามแผนระยะเวลาที่กำหนดไว้ในแต่ละครั้งในการปฏิบัติงาน ข้อที่ 3 การเปลี่ยนแปลงทดแทนเครื่องจักรใหม่ ในกรณีนี้เกิดจากอายุการใช้งานของเครื่องมือเครื่องใช้หรือเครื่องจักรนั้นชำรุด แล้วไม่สามารถแก้ไขได้ ก็ต้องเปลี่ยนทันทีทันใด ข้อที่ 4 ใช้งานตามอายุหรือระยะเวลาโดยไม่ต้องบำรุงรักษา เป็นกรณีที่มีอายุกำหนดครบแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลย ไม่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ การซ่อมบำรุงรักษาแบบทวีผล หรือเรียกว่า TPM คือเป็นการบำรุงรักษาที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการป้องกันเครื่องจักรอุปกรณ์เสียหาย หรือการหยุดทำงาน โดยเป็นระบบของการป้องกันแก้ไขและบำรุงรักษาเป็นไปประจำตามระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งประเทศญี่ปุ่นก็นำแนวคิดของสหรัฐอเมริกามาพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง จนสามารถนำมาใช้งานและเผยแพร่ได้ หรือเรียกว่า Japan Institution of Planning Management หรือ Maintenance หรือเรียกย่อๆว่า JIPM นะคะ ต่อมา การซ่อมบำรุงรักษาแบบทวีผลนั้น มีปัจจัยที่สำคัญที่เป็นส่วนประกอบให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อันดับแรกข้อที่ 1 การออกแบบเครื่องจักรให้มีความน่าเชื่อถือ ง่ายต่อการปฏิบัติงานและบำรุงรักษา ข้อที่ 2 การใช้งานของเครื่องจักรและอุปกรณ์มีขีดความสามารถตามอายุการใช้งาน ข้อที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมให้มีความเหมาะสมกับเครื่องจักรที่ใช้งาน ข้อที่ 4 พยายามหาข้อบกพร่องในการแก้ไขเพื่อเพิ่มอายุการใช้งาน ข้อที่ 5 การฝึกอบรมบุคลากรด้านทักษะความเชี่ยวชาญอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 6 การส่งเสริมให้บุคลากรมีส่วนร่วมทุกฝ่ายในการปลูกฝังเกี่ยวกับ TPM เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตมากขึ้น ข้อที่ 4 การมอบหมายให้บุคลากรปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลรักษา ข้อที่ 8 บุคลากรทุกหน่วยงานต้องแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูงสุดถึงระดับปฏิบัติการ ในการให้ความสำคัญและการมีส่วนร่วมอย่างจริงจัง นี่คือลักษณะของการบำรุงรักษาแบบทวีผลให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อองค์กรนะคะ ต่อมาเรามาดูการบำรุงรักษาด้วยตนเองบ้าง นั้นเกิดจากอะไรนี้ตัวเราเป็นคนบำรุงรักษาแล้ว อันดับแรก 1 การกระตุ้นให้รู้จักทำงานเสร็จสิ้นเรียบร้อย ควรรีบทำความสะอาดและจัดให้เป็นระเบียบ ข้อที่ 2 จัดตารางตรวจสอบในระยะเวลาการใช้เครื่องมือเครื่องใช้อยู่เสมอ ข้อที่ 3 การกำหนดมาตรฐานการดูแลรักษาออกแบบในรูปแบบของขั้นตอนการทำงาน ข้อที่ 4 การจัดทำคู่มือในการดูแลรักษาเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆ ข้อที่ 5 การนำกิจกรรม 5 ส.เข้ามาเกี่ยวข้อง ข้อที่ 6 การฝึกอบรมหรือการสอนงานบุคลากรอยู่เสมอ ข้อที่ 7 การมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจนให้บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วม นี่คือลักษณะของการรักษาด้วยตนเองนะคะ ต่อมามาดูเรื่องของการวางแผนการบำรุงรักษาบ้าง มีด้วยกัน 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คือการวางแผน เป็นการวางแผนกระบวนการทำงานโดยการกำหนดเป้าหมายและแผนงานอย่างชัดเจนว่าดำเนินการอย่างไร ขั้นที่ 2 การลงมือปฏิบัติตามแผน เป็นการลงมือปฏิบัติจริงในการตรวจสอบตามแผนงานที่กำหนดไว้ ขั้นที่ 3 การประเมินผล ทำหน้าที่รวบรวมประเด็นปัญหาต่างๆ และหาจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขต่อไป ประโยชน์ของการบำรุงรักษานะคะ 1. เพื่อลดต้นทุนการปฏิบัติงานและส่งผลให้ผู้ผลิตมีผลผลิตสูงสุดขึ้น ข้อที่ 2 การเพิ่มผลผลิตที่รวดเร็วขึ้น และเป็นที่ไว้วางใจต่อลูกค้า ข้อที่ 3 การปรับปรุงกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องให้สอดคล้องกับการรักษา ข้อที่ 4 เพื่อประหยัดพลังงานและลดมลภาวะของสิ่งแวดล้อม ข้อที่ 5 ช่วยให้เครื่องมือเครื่องใช้มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ข้อที่ 6 ช่วยให้เครื่องมือเครื่องใช้มีความเที่ยงตรงน่าเชื่อถือสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเราเรียนรู้การบำรุงรักษาแล้ว เราก็จะมารู้เรื่องของความหมายและความสำคัญของการบริหารความปลอดภัยในโรงงานกันบ้างนะคะ ความหมายของการบริหารความปลอดภัยในโรงงาน ถือเป็นหัวใจสำคัญอันดับแรกที่องค์การต้องใส่ใจดูแลความปลอดภัยในการทำงาน ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ จำเป็นต้องกำหนดนโยบาย มีการวางแผนอย่างชัดเจนในการควบคุมระหว่างปฏิบัติงาน ทำให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ส่วนความสำคัญของการบริหารความปลอดภัยในโรงงาน การบริหารความปลอดภัยในโรงงานถือเป็นเป้าหมายที่สำคัญขององค์การ ในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเกิดความน่าเชื่อถือในการบริหารจัดการคุณภาพสินค้าได้อย่างมีมาตรฐาน เป็นการสร้างแรงจูงใจให้บุคลากรทุกคน ให้ความสำคัญเพื่อลดอุบัติเหตุระหว่างปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นอย่างดีนะคะ มาดูสาเหตุของอุบัติเหตุกันบ้างนะคะ อุบัติเหตุนั้นเกิดจากอะไรนะคะ เกิดจากที่เกิดขึ้นทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยไม่ตั้งใจ และอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นระหว่างปฏิบัติงานโดยไม่คาดคิด หรืออุบัติเหตุที่เกิดจากการตัดสินใจผิดพลาดระหว่างปฏิบัติงาน มักมีปัจจัยสำคัญ 3 ประการดังนี้ 1. ตัวบุคคล คือบุคลากรที่ทำหน้าที่ปฏิบัติงานและเกิดจากการละเลยหน้าที่ ข้อที่ 2 เครื่องจักรและอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ เป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม ข้อที่ 3 สภาพแวดล้อม คือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่อยู่ในโรงงาน ต่อมาแนวทางในการป้องกันอุบัติเหตุนะคะ ประกอบไปด้วย 3 ส่วน 1. การป้องกันก่อนเกิดอุบัติเหตุในการเตรียมการล่วงหน้าหรือวางแผนออกเป็นกฎระเบียบ โดยมีแนวทางดังนี้ ข้อที่ 1 กิจกรรม 5 ส ประกอบไปด้วยสสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะและสร้างนิสัย ข้อที่ 2 กฎ 5 รู้ รู้อะไรบ้าง รู้เป้าหมาย รู้ข้อมูลรายละเอียด รู้เครื่องมือ รู้ข้อห้าม และรู้การบำรุงรักษา ส่วนนี้องค์กรจะต้องใช้ทั้ง 2 กิจกรรมนี้นะคะ ข้อที่ 2 การหาแนวทางในการป้องกันขณะเกิดอุบัติเหตุระหว่างปฏิบัติงานประกอบไปด้วย การออกเป็นข้อบังคับ และการลงมือปฏิบัติโดยใช้การ์ดควบคุม การ์ดควบคุมคืออะไร คือบัตรหรือคู่มือในการควบคุมการทำงานในแต่ละขั้นตอนระหว่างเกิดอุบัติเหตุ ชี้แจงให้ผู้ปฏิบัติงานได้รับทราบ ข้อที่ 3 หาแนวทางในการป้องกันหลังเกิดอุบัติเหตุ เช่น การอพยพ การปฐมพยาบาล และการตรวจสอบสาเหตุ เป็นต้นนะคะ ต่อมามาดูการวางแผนนโยบายในการป้องกันอุบัติเหตุบ้าง ข้อที่ 1 การวางนโยบายและการป้องกันอุบัติเหตุ ข้อที่ 2 การติดตามผลงาน ข้อที่ 3 การรายงานและการวิเคราะห์ 3 ปัจจัยนี้ล่ะค่ะ จะเป็นการกำหนดวางแผนนโยบายในการอุบัติเหตุในแต่ละองค์กรอยู่แล้วนะคะ ต่อมาข้อควรพิจารณาในการรักษาความปลอดภัย อันดับแรกเลย 1. การมีชุดฟอร์มหรือเครื่องแต่งกายอย่างเหมาะสมในการปฏิบัติงาน 2. สถานที่ภายในโรงงานจะต้องสะอาดปลอดภัยโล่ง และมีเครื่องหมายป้ายบอกสัญญาณอย่างชัดเจน ข้อที่ 3 การจัดตั้งเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆ ต้องมีแผนผัง มีผังการเดินเครื่องจักรอย่างชัดเจนในการติดตั้ง ข้อที่ 4 ควรแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในการทำความสะอาดเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อจะได้เกิดความรับผิดชอบในการทำงานและใส่ใจหมั่นดูแลในการรักษาเครื่องจักรต่อไป ข้อที่ 5 ควรมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการทำงาน เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ ที่จะนำมาในการรักษาความปลอดภัยในการทำงานระหว่างปฏิบัติงานด้วย ข้อที่ 6 การมีแผนฉุกเฉินหรือแผนสำรอง องค์กรจะต้องมีการกำหนดแผนฉุกเฉินและแผนสำรองไว้เพื่อหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นจะได้มีแนวทางในการป้องกันตามแผนที่เรากำหนดไว้ สุดท้ายนี้นะคะ ประโยชน์ของการบริหารความปลอดภัยนั้น มีประโยชน์ต่อด้านใดบ้าง ตัวแรก ประโยชน์ต่อบุคลากรในองค์กร เช่น นำความรู้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราต้องมีการอบรมพนักงานอยู่เสมอ เพื่อจะนำความรู้เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ระหว่างปฏิบัติงาน แล้วทำให้พนักงานนั้นใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานมากขึ้น ข้อที่ 2 ประโยชน์แก่บุคคลอื่นหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น การมีน้ำใจในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การเกิดอุบัติเหตุแล้ว บุคคลเหล่านี้ก็สามารถที่จะลงมือมาช่วยเหลือหรือแก้ไขปรับปรุงต่อไปได้ ข้อที่ 3 ประโยชน์ต่อบุคคล เช่น การช่วยเหลือบุคคลที่ได้รับอุบัติเหตุ ซึ่งเรานั้นได้มีการฝึกอบรมพนักงานแล้ว หากมีเหตุเกิดขึ้น พนักงานเหล่านี้ก็สามารถที่จะนำองค์ความรู้นี้มาประยุกต์ใช้ แล้วก็ป้องกันช่วยเหลือบุคคลอื่น ๆ ได้อีกต่อไป และสามารถถ่ายทอดความรู้ได้ ข้อที่ 5 ประโยชน์ต่อองค์การ เช่น การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร อันนี้ยกตัวอย่าง บางองค์กรนะคะ จะเขียนป้ายไว้หน้าองค์กรเลยว่า ประจำเดือนนี้ เช่น ประจำเดือนมีนาคม ความปลอดภัยขององค์กรเป็นศูนย์ นี่คือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรทำให้เกิดความพึงพอใจของลูกค้าที่เข้ามาแล้วประทับใจว่าองค์กรนี้ใส่ใจในด้านของความปลอดภัยในโรงงานนะคะ ค่ะสำหรับบทที่ 10 นะคะ ในเรื่องของการบำรุงรักษาและการบริหารความปลอดภัยในโรงงาน เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับด้านโรงงานทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นความรู้เบื้องต้นที่นักศึกษาควรนำไปศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือวิชาการจัดการการผลิตและการดำเนินงานเพิ่มเติมได้อีกนะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานเราได้ อาจารย์ก็มีแบบฝึกหัดให้ทำเช่นเดิมนะคะ ก็ให้อธิบายตามโจทย์ที่กำหนดให้ในหน้า 319 ถึง 321 นะคะ หากนักศึกษามีข้อสงสัยข้อใดหรือหัวข้อใดก็สามารถสอบถามอาจารย์เพิ่มเติมได้อีกครั้งหนึ่งทางโทรศัพท์หรือสื่อออนไลน์รายกลุ่มหรือข้อมูลส่งมาที่แชทข้อความที่อาจารย์ได้เลยนะคะสำหรับบทที่ 10 ก็ขอขอบพระคุณนักศึกษาทุกคนเลย หวังว่านักศึกษาควรไปทบทวนอ่านเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ